สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของดาบ Necro Sword จากเรื่องของ Thor Love and Thunder กันบ้างดีกว่านะครับ ความสามารถของมันเนี่ยเราได้เห็นกันไปแล้วในหนังถูกไหมว่ามันมีอะไรบ้างมันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาทวนกันให้อีกทีก็แล้วกัน แต่ดูจากข้อมูลต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันก็แทบจะเอาออกมาจาก comic เลย อาจจะเป็นการ nerf ลงมานิดหน่อยให้มันห่วยกว่าใน comic หน่อยเพราะว่าใน comic เนี่ยมันค่อนข้างจะเวอร์มากๆเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้อยู่ด้วยทำให้มันมีข้อจำกัดในการทำ Necro Sword เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลย ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องราวสำคัญในวันนี้เนี่ยได้ถูกเปิดเผยโดยศิลปินผู้สรรสร้างตัวละครที่เป็นผู้ถือดาบ Necro Sword ก่อนจะเป็นตัวของ Gorr เนี่ยพูดออกมาผ่านอินสตาแกรมของเขา เขาคนนี้มีชื่อว่าคริสโตเฟอร์สแตนลีย์หรือชื่อ ไอ จี เนี่ยจะชื่อว่า Cosplay Chris โดยดูจากรูปเลยนะครับ รูปอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปเอามาจากหนังซูมนะ แต่ตัวของเขาผู้ที่เป็นคนสร้างตัวละครเนี่ยลงแบบเปิดเผยใน ไอ จี เองเลยนะครับ ก็คือฉากจากในหนังนั่นแหละ เป็นฉากในตอนที่ตัวของ Gorr ได้มาเจอกับเทพเจ้าราภู ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งแสงอาทิตย์ตัวของเขาเองเคารพเทพลาภูมาโดยตลอด และเราก็จะได้เห็นว่าเทพลาภูเนี่ยเพิ่งจัดการกับศัตรูไป ศัตรูตัวนี้เองเราจะเห็นว่ามันเป็นตัวดำๆถูกไหมแล้วก็เป็นผู้ถือครองดาบ Necro Sword โดยเราไม่ได้ถูกลงรายละเอียดอะไรตรงนั้นสักเท่าไหร่ว่าเฮ้ยไอตัวนี้เป็นใครนะครับ แน่นอนมันอาจจะไม่ใช่เจ้าของคนแรกของ Necro Sword ด้วยซ้ำแต่อย่างน้อยๆเราจะได้รู้ข้อมูลของมันมากกว่าเดิมจากในหนังละกันนะครับ ในคำที่เขาเขียนเนี่ยเขาเขียนว่า original wielder ก็คือแปลได้สองความหมาย แปลได้หนึ่งแปลว่าผู้ที่ถือไอ้ดาบ Necro Sword เนี่ยคนแรกเลย หรือในอีกบริบทหนึ่งก็คือเป็นผู้ถือครองดาบนี้อาจจะยาวนานมากๆมาก่อนตัวของ Gorr แบบเฮ้ยผู้ถือดาบตั้งต้นก่อนที่จะเป็น Gorr เนี่ยเป็นใครอะไรแบบนี้เพราะว่าไอ้คำที่บอกว่ามันจะเป็นผู้ถือดาบคนแรกเนี่ยเป็นไปได้ยากเพราะว่าตัวของ Thor เองในหนังอ่ะก็จะมีการบอกว่าดาบอันนี้มันถูกส่งต่อกันมาเรื่อยๆถูกป่ะมันไม่ได้เคยถูกถือครองโดยคนเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยแปลว่าไอ้ตัวละครนี้ไม่น่าจะใช่ตัวแรกอย่างแน่นอนแต่เอาเป็นว่าสรุปกันได้เลยว่าตัวละครนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่ถือดาบมาก่อน Gorr แล้วกันอ่ะน่าจะเห็นภาพที่สุดโดยเจ้าตัวละครนี้เองมีชื่อว่า Dark Shadow Lord Dark Shadow Lord เป็นใครใน comic นะครับบอกกันเลยว่าไม่มีตัวละครนี้อยู่ใน comic แต่จากการคาดเดาเนี่ยนะครับที่เราดูรูปลักษณ์ลักษณะอะไรกันมาแปลได้ว่า Dark Shadow Lord เนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนของเนานะครับเทพแห่ง Symbiote แต่ด้วยความที่ว่าไอ้ลิขสิทธิ์ของ Symbiote อะไรพวกนี้อ่ะมันอยู่กับทางฝั่งเวนอมทำให้ไม่สามารถเอาชื่อมาใช้ตรงๆได้ หรือว่าดาบ Necro Sword เองอ่ะก็ใช้ชื่อแค่ว่า Necro Sword ถูกป่ะแต่จริงๆชื่อใน comic จะเป็น All Black Necro Sword นะครับคือชื่อจะยาวกว่านี้แล้วก็ดาบเองก็จะมีคุณสมบัติเหมือน Symbiote ด้วยก็คือเปลี่ยนร่างเปลี่ยนรูปทรงไปได้ ดาบอันเนี้ยเราเห็นความสามารถมันเหมือนถูกบิดให้มันใกล้เคียงกันมากๆก็คือเป็นเงาแทนถูกไหมแล้วเงาก็สามารถสร้างเป็นรูปลักษณ์เป็นปีศาจออกมาได้แต่เราจะไม่ได้เห็นมันอารมณ์แบบเป็นเวนอมเลยอะที่ดาบเปลี่ยนรูปลักษณ์ดาบเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นได้เลยมันไม่ได้แบบเปลี่ยนได้ขนาดนั้นอาจจะเป็นเหตุผลเรื่อง symbiote ตรงนี้เนี่ยแหละครับก็เลยต้องมีการเปลี่ยนกันออกไปเล็กน้อยนะครับผมเจ้าดาบ All Black นี้เองเนี่ยนะครับความสามารถโดยรวมก็เหมือนกับในในตัวของหนังนั่นแหละแค่มันอาจจะมีความสามารถเยอะกว่าในระดับหนึ่งแบบว่าสเกลพลังจะดูเยอะกว่าอะไรแบบนี้แล้วก็พวกอสูรที่ถูกสร้างออกมาก็จะเก่งกว่าที่เราเห็นในภาพยนตร์เป็นอย่างมากคือพวกอสูรตัวหนึ่งอะจัดการสู้กับเทพเจ้าได้เลยมันไม่ได้แบบโอ้โหถูกจัดการกันง่ายขนาดนั้นแล้วก็อีกหนึ่งคอนเซปต์ที่ถูกเชื่อกันว่าด้วยความที่ว่าโอเคพอมันใช้ symbiote ไม่ได้อะมันก็ต้องหาทางปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นการเหมือนเอาตัวละคร Knull เนี่ยมาผสมกับอีกตัวละครหนึ่งซึ่งเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยจะได้มีบทสำคัญอะไรเท่าไหร่ใน Marvel แต่มันมีคอนเซปต์เดียวกันแล้วก็อยู่จากมิติเงามิติเงาเองก็เป็นเรื่องที่เอามาเล่าในหนังเรื่องภาคนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นการเอา Knull มาผสมกับตัวละครนี้เข้าไปตัวละครนี้มีชื่อว่า Warlord Ka Living Shadow ครับเขาคนนี้เนี่ยเป็นขุนศึกจากมิติเงาแล้วก็ใช้เงาเป็นอาวุธได้ก็เป็นตัวละครที่มีคอนเซปต์คล้ายคลึงกับไอ้ดาบ Necro Sword ที่เราได้เห็นแต่ก็เหมือนเอา Necro Sword ที่มีอยู่แล้วมาผสมความเป็นมิติเงาเข้าไปด้วยเฉยๆอะไรประมาณนี้ก็เป็นเหมือนการ match up กันของสองตัวละครครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะและนี่ก็คือเรื่องราวของ Necro Sword กับเรื่องราวของเจ้าของดาบเดิมที่มันปรากฏออกมานิดหน่อยแล้วก็ได้ถูกปรากฏชื่อออกมาว่าชื่อ Dark Shadow Lord มาให้เราได้รู้ผ่านตัวของผู้สร้างตัวละครผ่าน Instagram ของเขาเลยและหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากรู้ความเทพของดาบ All Black Necro Sword ในเวอร์ชันของ comic มากขึ้นนะครับก็ไปดูกันได้ในช่อง Comic World Profile เหมือนกันก็ลงกันไว้ในวันนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ยังไงลาละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับเสียงอาจจะไม่สบายหน่อยก็ขออภัยด้วยช่วงนี้เสียงอู้อี้มากเลยอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ